ขอเริ่มด้วยเสียงของลมหายใจ ที่ค่อยๆเดินทางเข้ามาในตัวเรา ในจังหวะช้าและอ่อนโยน ให้ใจตั้งมั่นอยู่กับการรับรู้ถึงลมหายใจนี้อย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการหายใจเข้าและหายใจออก แล้วค่อยๆ ปล่อยความคิดที่พยายามจับต้องเหตุการณ์ หรือสิ่งของที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ให้ลอยไปตามกระแสลมหายใจนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการถือครองและความต้องการ เราอาจหลงเชื่อว่าการยึดมั่นจะสร้างความมั่นคงให้กับหัวใจ แต่ความจริงเป็นเช่นนั้นเสมอไปหรือไม่ ความมั่นคงที่แท้จริง เกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของสิ่งทั้งปวง ว่าล้วนมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งรอบข้าง เราจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะวางมือจากสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา โดยไม่ต้องรู้สึกว่าขาด ลองเปิดพื้นที่เล็กๆในหัวใจ ให้กับการสังเกตความคิดและความปรารถนา โดยไม่ตัดสินเผด็จเด็ดขาด อาจจะเป็นความอยากได้สิ่งของ ความต้องการความรักจากคนบางคน หรือแม้แต่บทบาทที่เราใส่ให้ตัวเอง การยึดมั่นบ่อยครั้งมาจากความกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำให้เรายืนนิ่ง แต่การปล่อยไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งความรับผิดชอบหรือความตั้งใจดี แต่มันคือท่าทางของหัวใจที่ยอมรับว่าบางสิ่งเป็นเพียงแขกรับเชิญ ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ให้ลองใช้ภาพเปรียบเทียบที่อ่อนโยน เปรียบเสมือนเราเดินชมสวนที่มีดอกไม้หลากสี บางดอกบานชื่นอยู่ชั่วคราว บางดอกร่วงโรยไปตามฤดูกาล หากเราพยายามเก็บทุกกลีบมาถือไว้ เราจะเจ็บมือและเหนื่อยล้า แต่ถ้าเรายินดีชื่นชมความงามของแต่ละดอกในขณะหนึ่ง แล้วปล่อยไว้ให้ธรรมชาติจัดการ เราจะพบว่าความสุขเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องถือครอง